ถ้าวัดความเก๋าในเกมการเมืองของนายทักษิณชินวัตรกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับก็อาจจะถูกมองว่าเป็นมวยคนละรุ่นคนละเบอร์และคนละฐานเสียงทางการเมืองครับโดยนายทักษิณจะมีกลุ่มฐานเสียงในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีตั้งแต่วัยกลางคนไปจนถึงวัยผู้สูงอายุนะครับส่วนของนายพิธาก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือว่า New Voter ครับอาจจะทำให้แต่ละเขตเลือกตั้งมีความได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันครับถ้าไปดูผลการเลือกตั้งเมื่อปี หกหก ครับจาก สิบ เขตเลือกตั้ง ในสนามเลือกตั้งอุดรธานีนะครับพรรคเพื่อไทยได้ไป เจ็ด เขตครับไทยสร้างไทยได้ไป สอง เขตและพรรคก้าวไกลณเวลานั้นหรือพรรคประชาชนตอนนี้ได้ไป หนึ่ง เขตคือพรรคประชาชนเนี่ยได้เขตหนึ่งนะท่านผู้ชมอยู่ตรงกลางภาพครับเป็นสีส้มเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ก็มีข้อสังเกตครับว่า เจ็ด เขตเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยที่ได้สสไปเนี่ยถ้ามาเทียบกับพรรคก้าวไกลปรากฏว่าพรรคก้าวไกลตอนนั้นมีคะแนนรวมมาเป็นอันดับสองนะครับโดยมีคะแนนเฉลี่ยในแต่ละเขตห่างกันตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นครับ และถ้าประเมินกลยุทธ์ทางการเมืองผ่านการกำหนดวันเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับอาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งครับที่ทำให้คนรุ่นใหม่ไม่ได้เดินทางกลับไปเลือกตั้งนะครับเพราะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ดังนั้นพรรคเพื่อไทยอาจจะมีความได้เปรียบในเรื่องของฐานคะแนนเสียงมากกว่าพรรคประชาชนแต่ในทางกลับกันครับนายพิธาเลือกวันลงพื้นที่ช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคในช่วงเทศกาลลอยกระทงคืนนี้ซึ่งมีอีเวนต์อยู่ในพื้นที่นะครับคล้ายจะเป็นการเจาะฐานเสียงในกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือจะเป็นกลุ่มวัยกลางคนด้วยที่ออกมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของนายพิธานะครับในการวางเกมการเมืองผ่านเทศกาลลอยกระทงครับ
แต่ปฏิเสธไม่ได้ล่ะค่ะว่าตลอดการลงพื้นที่หาเสียงของนายทักษิณในฐานะผู้ช่วยหาเสียงให้ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยตลอดสองวันที่ผ่านมาแม้จะห่างหายจากเวทีการเมืองมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแต่พอขึ้นเวทีได้จับไมโครโฟนปุ๊บก็เรียกคะแนนความนิยมจากกลุ่มฐานมวลชนคนเสื้อแดงได้ทันที มีช่วงหนึ่งกล่าวพาดพิงไปยังนายพิธาด้วยถึงการบินลัดฟ้ามาช่วยหาเสียงเนื่องจากกลัวแพ้เลือกตั้ง แต่การปรากฏตัวของนายพิธาหลังจากบินตรงมาจากบอสตันนะคะมาถึงประเทศไทยปุ๊บก็บินต่อมาที่จังหวัดอุดรธานีท่ามกลางมวลชนและแฟนคลับมารอต้อนรับถ่ายรูปก่อนจะลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงช่วยผู้สมัครของพรรคประชาชนในวันพรุ่งนี้สามเวทีใหญ่ ก็มีโอกาสโต้กลับคำปรามาสของนายทักษิณที่ปราศัยพาดพิงบอกบินลัดฟ้ามาหาเสียงเพราะกลัวแพ้ค่ะ
ครับไอ้เรื่องกลัวแพ้เนี่ยแพ้มาก็เยอะชนะมาก็แยะครับ อุดรเขตหนึ่งปีห้าสองตอนเป็นอนาคตใหม่ก็แพ้ครับ พอมาเป็นปีหกหกก็ชนะคุณป๊อปที่เป็นแคนดิเดตปัจจุบันเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นมีแต่เผด็จการเท่านั้นแหละครับที่กลัวแพ้การเลือกตั้ง การที่จะเป็นนักการเมืองหรือเป็นอดีตนักการเมืองเนี่ยมันก็มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาอย่างตอนนี้ผมกลับมาจากอเมริกาที่เคยแพ้ก็กลับมาชนะเพราะเคยชนะก็กลับมาแพ้อันนี้คือความสวยงามของประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแพ้แพ้เยอะมาแล้วครับแต่แต่ชนะครั้งสุดท้ายที่เช็คการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายผมก็ชนะครับ
นายคณิศร ขุริรัง ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีจากพรรคประชาชน เดินสายปราศัยหาเสียงค่ะ เน้นกลยุทธ์นโยบายของพรรคพร้อมๆกับการชูความเป็นคนอุดรธานี บอกเป็นผู้รักประชาธิปไตยค่ะ
หากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจอุดรธานีลูกสาว ภรรยาญาติพี่น้องห้ามมายุ่งเกี่ยวกับผมมารับตำแหน่งกับผมอย่างเด็ดขาดครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดเพราะว่าผมคิดว่า ตำแหน่งทางการเมืองมันบ่เป็นตำแหน่งที่ส่งทอดทั้งมรดก ตำแหน่งที่จะมอบให้ลูกหลานเครือญาติบ้านเครือนี่คือความตั้งใจของผม
ส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับมั่นใจนะครับว่านายทักษิณลงพื้นที่ที่อุดรถือเป็นการปลุกกำลังใจให้สมาชิกพรรคแล้วก็เชื่อว่าคนภาคอีสานยังรักพรรคเพื่อไทยครับส่วนประเด็นการขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาทต้องรอให้กระทรวงแรงงานและรัฐบาลมีการหารือกันนะครับส่วนจะทันเป็นของขวัญปีใหม่หรือเปล่าหรืออาจจะต้องรอถามนายกก่อนครับขณะที่นายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับย้ำว่าการเลือกตั้งในปี เจ็ดสิบ พรรคเพื่อไทยวางเป้านะครับจะกวาดเก้าอี้สสไม่ต่ำกว่า สองร้อย ที่นั่งแล้วก็ย้ำว่าเป็นโจทย์สำคัญในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับเพื่อให้เป็นพรรคเพื่อไทย เพื่อให้เพื่อไทยเนี่ยกลับมาเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้งครับ